อะไรครับ
นกลูกนกโตแล้วนะ
นกอะไรนะ
นกกินปี
แม่บีรายงานว่าลูกนกฟักไข่โตแล้วรอแม่มาป้อนอาหาร
เห็นปะ
เห็น ตัวเล็กตัวเล็กมาก อุ้ยสองตัวทุกคนดูสิ
น่ารัก เขาร้องเสียงเบาเนาะ
เนี่ยใช่เสียงเขาไม่ค่อยมี แล้วที่รังนกอะเหมือนว่าเป็นใยๆเป็นผนังหุ้มอะเขาทำสวยเลยอะ
ใช่ข้างในเขาใช้ขนแปะด้วย
เอาขนแปะด้วยอะ อุ้ย น่ารักเลยอะ
แม่เขาบินมาป้อนอาหาร
นกจิ๋ว มาแล้ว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 เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไม่กลัวคนด้วยนะ ป้อน
ป้อนลูกป้อนลูกไปเอาหนอนมา กลัวลูกเขาหิวครับ ป้อนเนี่ยเลยอะ ไปแล้ว
ไปหาอาหารต่อ
อ่า